ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวสกายวอล์ก มากราบพระ ใหญ่
เดี๋ยวตู้แล้วจับคนละคู่เลย
นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะนะครับ พาทุกคนไปกราบพระใหญ่นะครับ
เดี๋ยวผมออกลงปกให้เลย เอาละครับมองกล้องนะครับ อ่าเดี๋ยวกล้องมัน
ถ่ายรูปนักท่องเที่ยวนะครับ
การหน้ามืดนะคะทางเรามี
มากราบพระใหญ่กันนะครับ ขอพรจากพระใหญ่ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข คิดสิ่งใดสมหวังปรารถนานะครับ
สำหรับท่านใดที่เดินออกมาจากตัว
พาทุกท่านเดินสกายวอล์กนะครับ ฝั่งไทย ชมธรรมชาติไปนะครับ มองไปข้างล่างก็หวาดเสียวมากนะครับ
เพราะอะไรวะ
เป็นแม่น้ำ ไทยลาวนะครับ ฝั่งโน้นเป็นฝั่งลาว
คนอยู่ มีความสูง ยี่สิบเก้า เมตรสร้างขึ้นเมื่อปีพศ
มองไปข้างล่างหวาดเสียวมากครับ
โดยกองทัพสร้างขึ้นร่วมกับมหาวิทยาลัยอีสานสร้างขึ้นเพื่อฉลอง
ย่างตาม
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ว้าวหลานเดี๋ยว
รักษาสองฝั่ง
โอ้มันนี่ บริยานจังหน่อย
สำหรับตัวสกายวอล์กนะคะจะมีความสูงจากระดับแม่น้ำโขงประมาณ
โอ้ยอย่ากดได้ลูก
เทียบเท่ากับตึกสามสิบชั้นโดยมีพื้นที่
ข้ามฝั่ง นั่งเรือข้ามฝั่งนะครับ
หากท่านใดที่เดินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าสกายวอล์กมีการสั่นไหวเล็กน้อยขอแจ้งให้ทราบว่าเป็นการออกแบบของระบบวิศวกรเพื่อรองรับแรงปะทะของการเกิดแผ่นดินไหว
นี่ฝั่งไทยครับ ข้ามไปฝั่งลาวโน่น
นะคะจะรู้สึกว่ามีไฟฟ้าสถิตค่ะท่านใดเป็นจุดที่ถ่ายรูปออกมาได้สวยเช่นเดียวกันค่ะและสำหรับจุดที่สามนะคะนักเที่ยวจะเห็นแม่น้ำสองสายที่ไหลมาบรรจบกันของแม่
ดูธรรมชาติชมชมธรรมชาติไปนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะแยะ ดูเรือข้ามฝั่งเลยนะครับ
สำหรับนักเที่ยวท่านใดที่เพิ่งขึ้นมาถึงนะคะสำหรับรองเท้าที่ใช้เดินบนสกายวอล์คสามารถสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยนะคะ ไม่ต้องถอดรองเท้าออกค่ะ
ช่วงเหงื่อได้น่ะเอากดคือ
เออแข่งเรือยาว
ตัวประทายเอาตัว
สิบสี่พาย
กดมึงซูมได้น่ะกด
วิธีแข่งเรือยาว
อู้กดซิปเบ็ดนี่ก็โอเคเลย
ยืน เออยืนอยู่มันจะถ่ายให้ถ่ายแบบ
ไป
ยาวให้
จับอันนี้นะมันช็อต
ได้ได้มุมสองน้ำ
อืมได้
จับอันนี้วันที่ที่ ไปวงมนนี่บ่ได้ยอมได้แต่ยัง
ฝั่งโน้นฝั่งลาวนะครับ ภูเขา
อย่าไปก้มดูข้างล่าง ปีมองตรงไปข้างหน้า
เจออะไร
ไม่ต้องก้มลงไปถ่ายให้ถ่ายทุกคน
กินแล้วกินแล้วตัวใหญ่แล้วไม่กินนะ สวัสดีครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ได้ติดตามช่องผม วันนี้ก็มาที่เชียงคานนะครับ กราบไหว้พระใหญ่ เที่ยวสกายวอล์กชมไปด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดสมหวังปรารถนานะครับสาธุ กราบพระใหญ่แล้วได้บุญกันทุกคนนะครับ
แล้วก็วันนี้มาพบกับญาติธรรมที่อยู่ ร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็เคยเป็น ลูกศิษย์วัดภูหลวง ลูกศิษย์วัดภูหลวงขุมเดี๋ยววันนี้หลวงปู่ก็จะไปที่วัดภูหลวงขุมเหมือนกัน เดี๋ยวที่กำลังเดินทางไปไปไม่ถึงแวะตรงนี้ก่อนนะครับ พระพระอุกิจหลวงปู่อุกิจอธิจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอที่ห่มจังหวัดลำปางเนาะมาทำคลิปเกี่ยวกับต้นโพนี่แหละ ต้นโพที่วัดภูหลวงขุมแล้วก็นำมาจากวัด